แกว่าสุดท้ายยายอารีแอดนีจะเลือกใคร แน่นอนมันก็ต้องซีซาร์ปะเหอะอัลฟอนโซเหอะ เอาอะไรมามั่นใจ ซีซาร์คุณมันเคยเคยกัน ยังไงก็จบคู่นี้ เคยที่ว่าคือชาติก่อนที่ไปหลอกใช้อารีแอดนีให้ปลงพระชนม์อัลฟอนโซอะนะ ผู้หญิงโดนหลอกครั้งหนึ่งแล้ว เขาไม่ให้โดนหลอกซ้ำหรอกจ้า แต่ชาตินี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นไง เนี่ยซีซาร์ไปช่วยอารีแอดนีที่เกือบจะตกม้าด้วยเห็นปะ ก็แล้วไง สู้ควบม้าท่ามกลางอากาศหนาวสามวันติดได้ไหมล่ะ ทันทีที่รู้ว่าอารีแอดนีกำลังตกอยู่ในอันตราย ก็บึ่งไปหาเลยสิคะ แพ้คนครึ่งรักไอ้บ้า แล้วสู้ซีนขอแต่งงานของซีซาร์ได้ไหมล่ะ แกเอ้ยผู้ชายตรงๆเนี่ยฉันละอย่างชอบ เป็นไง อึ้งไปเลยสิ เฮ้อสิ่งที่พูดอะจริงไหมเหอะไม่ใช่มีแผนอะไรอยู่หรอกนะแกอย่ามาใส่ร้าย คนเรามันกลับตัวกลับใจได้ แก้วที่มันเคยร้าวอะเชื่อมใหม่ยังไงมันก็ปิดรอยร้าวไม่มิดหรอกจ้า เฮ้อเคยได้ยินไหมสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ยังไงก็อัลฟอนโซจ้ะซีซาร์เท่านั้น
อัลฟอนโซ ซีซาร์ อัลฟอนโซ
หยุด คนนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์นะเว้ยแก หา เรือใหม่มาอีกแล้วเหรอ